สวัสดีมีความสุขค่ะ พบกันยามดึกนะคะ ดุษณีสปาชาแนลค่ะ เจอกัน ดึกๆสักนิดนึงนะคะ เนื่องด้วยวันนี้ ทั้งวันนะคะ เอาน้ำไปทำบุญที่วัด บนเขา เลิงนกทาก็เลย ไม่มีเน็ตไม่มีอะไรเลยไม่ได้มาขึ้นมาทักทายเพื่อนๆก่อนหลับก็ ใครหลับก่อนก็ขอให้ฝันดีนะคะ มาเจอกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนเราเนาะ ขอให้ทุกคนจงนอนหลับฝันดี มาดู น้องบัวลา ดำนา น้องบัวลาดำนา น้องบัวลาดำนานะคะ บ้านห้วยคอกับบ้านโคกสวัสด ดำนาร่วมกัน ขอทักทายสวัสดีมีความสุขนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ดุษณีสปาชาแนลค่ะ เจอกันดึกสักนิดหนึ่ง เปิดกั้นการมองเห็นค่ะเพื่อนๆวันนี้ทั้งวันไม่ค่อยได้ทักทายเพื่อนๆเพิ่งจะมาถึงบ้านเมื่อช่วง มาถึงบ้านช่วง ทุ่มกว่าๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณศรีกรุงนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณบุญเรื่องนะคะ ทักทายสบายดีกันทุกทุกท่านมาดึกจักหน่อยหนึ่งแม่อุ้ยพัชรีนะคะ นอนนอนได้เลยค่ะจ้าทักทายนิดนึงก็นอนแล้วล่ะค่ะแม่อุ้ยพัชรีคนแป้นะคะ คุณศรีกรุงด้วย ใส่ละเห็นคนงามแวบๆอยู่ใส่ละ สวัสดีนะคะ คุณนกจวนจิมนะคะ ขอบคุณมากมายเนาะไปบ้านก็พอดีน้องๆ เขาดำนาด้วยก็เลยแวะผ่านถ่ายภาพมาบรรยากาศ ปีนี้น้องบัวลาทำนา ใช้นาดำปีนี้ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ดึกแล้วก็มาเปิดกั้นการมองเห็นช่วยกัน ได้หลายคนหลายๆท่านค่ะคือหอดคิดถึงกันเนาะ เอาน้ำไปถวายอันวัดป่า ทางพุ่นละทางบ้านห้องแซงพุ่นละ ขึ้นภูเขาเน็ตหมุนลุยลุยลุยอยู่กันเลย บ่เป็นหยังก็เลยเดิน ชมนกชมปลาไปมีภาพหลายๆมาฝากเพื่อนๆ แปมค่ะสวัสดีมีความสุขจ้าแปมลงแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะแปมนะคะเป็นจังไดเนาะคุณบุญเรื่องเฮา แปมก็เก็บชั่วโมงนะคะคุณบุญเรื่องมื้อนี้กับพี่ดุษบ่ได้ไป หาจ้าเตือเลยเบิดมื้อเบิดเว้นมื้อนี้ก็ได้หลังบ้านน้องๆเมื่อสักครู่นี่สองหลังสามหลังนั่นแหละอยู่หลังบ้านก็บ่เป็นหยังเนาะ โอกาสเนาะมันบ่ค่อยอำนวย <laughs> เวลาอำนวยให้ กาวาติอัน ถ่ายทอด สดจัก มวนๆในจักหน่อยหนึ่งประมาณบ่ายโมงนั่นแหละพอดีแล้วเสร็จธุระแล้วพระฉันเพล บ่เป็นพระฉันเพลหรอกเว้ยพี่ดุษก็เว้าผิดถวายน้ำ ถ้าคุยธุระธุรังแล้วก็เอาไปทำบุญน้ำเพิ่นไปเสาต้นหนึ่งค่ะคุณบุญเรื่อง ค่ะ แปมขานะคะตามสบายนะเดี๋ยวพี่ดุษใส่เกือบให้เนาะ ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราด้วยเด้อทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะหมอลำสายย่นกะมา คือบ่ท่านได้นอนบ่อาจารย์นะคะเมื่อกี้นี่รับไปงีบนึงแล้วล่ะเมื่อย ไปพุ่นละทั้งเรื่องนกท่าพุ่นละ คุณพ่อหมอลำ ฝากเป็นกำลังแรงใจหมอลำสายย่นเฮ็ดอีหยังเนาะทวนทานทวนทานนึงยามมื้อแลงเน็ตบ่มีเบิดมื้อค่ะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาทักทายหมอลำนะคะทักทายจากแม่อุ้ยพัชรีคนแปรนะคะ หลายๆคนหลายๆท่าน ก่อนนอนก็ทักทายกันจักหน่อยหนึ่ง ขอกราบขอบพระคุณนะอันนี้อันดำหน้าบันห่วยข้อได้นี่อันหมอลำนาน้องอันบัวลาหงคำหรือว่าน้องติ้งนั่นน่ะ นี่ พากันดำกันอยู่ เงยหน้าเงยหลังอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าภาพ ขอบคุณหลายๆค่ะอุปสรรคนานาประการสันว่าเสอาจารย์ อันที่ขออัน พ่อใหญ่สายยุ่นเกือบรอมาลองให้หมู่ฟังอยู่ดอกจักท่อนหนึ่ง ฝากความห่วงใยน่ะให้ FC ว่าสันว่าหมอลำสายยุ่นเราว่า เป็นกำลังแรงใจค่ะเฮาก็ ขึ้นแบบนี้ก็ EP 3ว่าสันว่าสวัสดีนะคะน้องวาวาก็นอนดึกเหมือนกันเนาะทุกคนทุกท่านเนาะ อันแม่อุ้ยว่าลงลงว่าสันนอนนอนว่าสันว่าค่ะ ขึ้นมาทักทายเปิดกันจักน้อยหนึ่งเนาะ มาให้กำลังใจค่ะแม่จ้าเอาเมื่อตอนเย็นแม่ไม่เห็นน้องบาวานะตอน น้องแพ้ใจขึ้นน่ะแม่ดุดนั่งรถมาพอดีเลย กำลังนั่งรถกลับบ้านช่วงนั้นนะไม่เห็นน้องวาวา หรือว่าไม่ดุดจอดไว้ไม่ค่อยได้นอนก็มีเพื่อนไม่กี่คนก็คุยทักทายกันอยู่ นะคะพี่พัชรีนะคะทักทายจาก น้องวาวาน้องพี่แปมด้วยนะคะทักทายกันไปค่ะสัก พอสังเขปสังกาแม่นบ่เจ้าคุณสวัสดีมีความสุขนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ จังไดมาส่วนหมู่ดำหน้ากลางเดือกแม่นบ่ได้ภาพงามๆมากก็อดเอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งบ่ได้ ก็จะประมาณนั้นล่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าคุณ นะคะ มาดึกกะดำหน้าดึกแหละแม่อุ้ย มาดึกแล้วก็ดำนาดึก นะ มูเจ้าไว้มันหมากอีหยังนี่เอา หนูมาตอนทุ่มหนึ่งค่ะแม่จอดไว้ค่ะแม่เพราะเพิ่งถึงบ้านค่ะเตรียม ยาให้พ่อทำงานบ้านก่อนค่ะแม่แล้วลงไปไล่ค่ะแม่จ้า ขอบคุณมากมายค่ะตามสบายค่ะคุณลูกส่วนมากเพื่อนๆเราก็จะเตรียมตัวหลับตัวนอนแล้วล่ะเนาะแม่ดุดก็ขออนุญาตเพื่อนๆเราเนาะ มาทักทายกัน อัน หมอลำจะว่ามันหมากอีหยังเอา พอเห็นมันสวยๆงามๆอยู่ข้างทางก็กะ ถ่ายมาให้เบิ่งเป็นดอกสีม่วง ขอบคุณค่ะแม่ดุษณีมากค่ะเช่นกันค่ะยินดี เช่นกันค่ะเมื่อมีโอกาสหรือว่ามีเวลาว่างแม่ก็จะแบ่งเวลาไปหาน้องๆเพื่อนๆเราทุกช่องละเนาะอาจจะไปช้าบ้างไวบ้างก็ คงจะ แล้วแต่โอกาสเวลา ก็ต้องขอขอบคุณเอาแล้วทำไม เสียงพัดลมหรือเปล่านี่มันไอ้นี่จะไม่รู้ มันแวบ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  มันทำให้สายหูสายตาเรา พัดลมมันพัดหรือเปล่า ปิดพัดลมอย่างน้อยมันรู้สึกว่าแผลบๆเหมือนฟ้าแลบ แก้ไขด้วยตนเองนะคะ ก็ยังแวบๆอยู่มันบอก พี่ผ้าม่านสวัสดีค่ะนะคะจากน้องว่า ยินดีต้อนรับนะคะไหนละพี่ผ้าม่าน อ๋อนี่ไงพี่ผ้าม่านนะคะ แก่นทองแก่นทองผ้าม่านนะคะอยู่ที่ไหนเนาะร้านแก่นทองผ้าม่านยินดีต้อนรับนะคะ โอเคท่านเจ้าคุณนะคะ เพิ่ม หัวใจพลังบวกหลังบ้านจากน้องวาวานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องวาวาเนาะที่เอื้อเฟื้อ กับเพื่อน ร่วมโลกหรือเพื่อนพันธมิตรช่องของเรา โอ้ยแม่ดุดจะเอาตรงนี้ออกทำไมมันแวบแวบ มันเกิดจากอะไร ก็ต้องขอขอบคุณ น้องวาวาหรือว่าหลายๆคนเนาะ เอาตรงนี้ดีกว่า ธรรมชาติข้างทางน้องวาวา พี่แปมสวัสดีค่ะนะคะ มันเป็นเพราะอะไรทำไมมันแวบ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 ไม่ดุดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย แวบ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 อยู่ เป็นกำลังใจให้ค่ะแม่แปมนะคะ ทุกคนทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ทำไมมันแวบแวบแล้วเกิดจากอะไร เดี๋ยวถามน้องๆดูก่อน แป๊บนึงนะคะ ตามสบายนะคะ มันเกิดจากอะไรอาจารย์ทำไมภาพมันแวบๆเป็นแบบนี้ แนะนำทีหลับหรือยังเอ่ย ขึ้นไลฟ์สดภาพหน้าจอมันแวบๆ เป็นเพราะอะไร นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ แม่ดุษณีเก่งจังค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะแม่ดุษไม่รู้แม่ก็ถามน้องๆอันนี้ก็ได้คำแนะนำมาจากช่อง ก้าวที่มั่นคงค่ะหรือว่าน้องชบาของเรานี่เองนะคะ เห็นก็ทำได้สวยๆก็ แต่น้องก็แนะนำมาแม่ก็พยายามถ่ายภาพมาเองอะไรประมาณนี้เห็นข้างทางหรือว่าเห็นอะไรสวยๆแม่ก็พยายามทำ ตามที่ถามเขาแล้วเราก็ต้องทำตามเขาที่เขาแนะนำมาเนาะ ส่วนจะได้ดีถึงไหนอะไรยังไงก็ สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่ไม่นอน โลกนี้มันดังละครจะละครลอกย้อนดูไทย นี่ไง อยู่กันตั้งหลายคนเนี่ย แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าจอมันเป็นอะไรแวบแวบแวบ ก็ต้องทำก็ต้องหัดดูนะคะ นี่ก็ถือว่าที่แม่ขึ้น EP 1 EP 2 EP 3 คือว่าทำตรงนี้มันยังไม่ดีพอสมควรนะคะ ก็ยังจะต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่ามันเป็นเพราะอะไรเนี่ยหน้าจอของแม่มันก็แวบๆแบมๆอันนี้มันเป็นไฟฉายเนาะ ก็โอเคเนาะ มันเปลี่ยนไม่ได้แม่ก็เดี๋ยวแม่จะลง เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ ให้ได้สัก20 นาทีก่อนเนาะแล้วค่อยลง โอเคสบายสบาย สุดแท้แต่วาสนามันเหมือนฟ้าแลบนั้นเป็นเพราะอะไรหรือว่าแม่ดุด ไปกดอะไรมันผิด ชมหน่อยไม่ได้ <laughs> เป็นเพราะอะไรเนี่ยเห็นไหม มันเกิดจากอะไร แม่ดุดก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันอ้าวไม่เป็นไร เกิดจากอะไรก็ไม่เป็นไร ขอบคุณเพื่อนๆเราทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายก่อนนอนนะคะก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน นอนหลับฝันดี ไม่เจ็บไม่จนนะคะอุปสรรคนานาประการเราฉันขอให้พ้นผ่านไปคือหมอลำสายย่นเล่าว่าเนาะ มันแวบๆไงน้องว่า เป็นแบบนี้แวบๆทุกวันมันไม่เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวแม่ดุดจะต้องถามอาจารย์หลังบ้านอีกทีหนึ่งว่าเป็นเพราะอะไรแม่ดุด ไม่มีคลิปไม่มีอะไรลงเลยวันนี้แม้แต่คลิปช็อตคลิปอะไร ก็เลยขึ้นมาสักหน่อยมาทักทายเพื่อนๆเราเนาะ พอได้ว่าเราไม่เงียบ <coughs> ขึ้นเขาไง เน็ตหมุนติ้วติ้วก็เลยบอกครูบาอาจารย์ท่านใช้อะไร เลยถามแม่ชีบอกว่าเวลาจะใช้ก็เดินลงเขาไปสักหน่อยนึงเขาบอกอยู่ตรงนี้มันก็จะมีเป็นบางวันเน็ตจะมีเป็นบางครั้งแม่ชีบอก ก็เลย ทั้งวันค่ะคุณมิกคะสวัสดีนะคะก่อนนอนทักทายกันสักนิดนึง เพื่อนๆเราหลายคนนะคะ ถามว่าพี่ดุดหายไปไหนทั้งวันไม่สบายหรือเปล่าสบายดีค่ะ พี่ดุดเอาน้ำไปถวายวัดป่าบนเขาเน็ตไม่มีค่ะ เน็ตหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ก็เลย ประมาณนี้ ค่ะขอบคุณคุณมิกนะคะพี่มิกนะคะทักทายจากน้องวาวาเนาะ ทำไมมันภาพมันวิบแวบแวบแวบแบบนี้ เพื่อนๆเราครูบาอาจารย์ก็ไม่เข้ามาเพราะว่ามันดึกแล้ว ก็เลยอยากจะถามว่ามันเป็นเพราะอะไรแวบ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 แบบนี้ ไม่หลุดไปกดอะไรมันผิดหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนภาพดูสิ เป็นไหม เดี๋ยวลองเปลี่ยนภาพดู มันเป็นหรือเปล่า นั่น แสดงว่ากดผิดแล้วคุณมิกค่ะ เดี๋ยวพี่ดุจจะลองเปลี่ยนใหม่ ปกติเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะ นี่ไงมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เปลี่ยนไม่ได้ จะเป็นเพราะอะไร นี่ไง เปลี่ยนไม่ได้ อ่ะ เปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแก้ไขใหม่ EP ที่ 4 นะคะกราบขอบพระคุณน้องๆเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านทุกช่องนะคะ โดยเฉพาะทีมงานสายดันทุกสายนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้ไม่งอแงแล้วค่ะ คุณมิกขาก็จะขึ้นตามเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ ขอบคุณมากมาย มันเป็นภาพ แวบวับแวบวับแบบนี้ ก็โอเคนะคะ น้องวาวาเดี๋ยวแม่ดุดลงก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนบ๊ายบายค่ะ นอนหลับฝันดีเด้อนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ